สวัสดีครับเพื่อนๆแล้วก็น้องๆทุกๆคนนะครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Nickymouth ครับแล้วก็ช่วงเย็นของวันพุธแบบนี้นะครับเรามีนัดกันกับรายการ SCP Story ครับผมแล้ววันนี้ทุกคนกำลังอยู่กับผมนิกกี้เช่นเคยครับกับช่วงบรรยากาศของความสยองขวัญเพราะว่าเดือนนี้เป็นเดือนของเทศกาลฮาโลวีนครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เราก็กำลังอยู่ในช่วงของอีเวนต์แห่งความสยองขวัญครับ Spooky Month ฮะเรื่องราวที่นิกจะนำมาเล่าในรายการต่างๆในช่องนิกกี้เมาส์นะครับนิกก็จะเพิ่มความสยองขวัญนะครับเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับผีแล้วก็ความน่ากลัวครับผมและในวันนี้อีกเช่นเคยครับกับรายการ SCP Story นิกมีเรื่องราวที่เกี่ยวกับความสยองขวัญที่เกิดขึ้นใน SCP Foundation ครับแต่ก่อนที่จะไปฟังเรื่องราวนะครับนิกก็อยากจะขอประชาสัมพันธ์นะครับขอบอกกับน้องๆว่าน้องๆแล้วก็เพื่อนๆคนไหนนะครับที่เป็นแฟนของช่อง Nickymouth นะฮะสิ้นเดือนนี้นะครับนิกก็มีโปรเจกต์ที่กำลังจะเปิดช่องอีกช่องหนึ่งนะครับ ซึ่งในช่องใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นนี้นะครับเป็นช่องที่เกี่ยวกับการจัดอันดับเรื่องราวน่ากลัวความลึกลับแล้วก็ความสยองขวัญที่เกิดขึ้นในประเทศไทยของเราครับทั้งนี้เนี่ยเพราะว่าน้องๆหลายๆคนนะครับก็ถามกันเข้ามามากมายว่าพี่นิกทำไมไม่เล่าเรื่องราวที่เกี่ยวกับความสยองขวัญในประเทศไทยบ้างหรือทำไมไม่จัดอันดับเรื่องราวน่ากลัวที่เกิดขึ้นในประเทศไทยของเราบ้างหลังจากที่นิกไปคุยกับทีมงานนะครับทั้งพี่หนูดีทั้งพี่นิตานะครับผมเราก็เลยลงมติกันครับว่าเราควรจะทำการที่จะเปิดช่องแยกครับแล้วก็เล่าเรื่องราวสยองขวัญแล้วก็ตำนานต่างๆที่เกิดขึ้นในประเทศไทยของเราซึ่งถ้าหากว่าน้องสนใจนะครับนิกจะมาอัปเดตความคืบหน้าให้กับน้องๆฟังแล้วก็เตรียมไปกด subscribe กันได้เลยนะครับอ่ะกลับเข้ามาที่เรื่องราวของเราในวันนี้นะครับวันนี้เนี่ยนิกมีเรื่องราวของ SCP ตัวหนึ่งครับ อ่ะรายการหนึ่งพูดผิดเป็น SCP ที่เขาบอกว่ามันมีความสยองขวัญมากแล้วก็มีความเป็นไปได้ว่ามันอาจจะมีจริงๆครับถ้าใครที่อยากรู้ว่าพี่นิก SCP เนี่ยมันจะมีจริงได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวลองฟังดูนะครับว่าจากเรื่องราวทั้งหมดเนี้ยน้องๆคิดว่ามันจะมีจริงได้หรือไม่ครับ ตามข้อมูลของทาง SCP Foundation ครับสารชีวภาพตัวหนึ่งที่มีความน่ากลัวแล้วก็ถูกเก็บไว้อย่างปลอดภัยที่สุดของ SCP Foundation คือสารที่เรียกว่าสารพรีออนหรือว่าที่ทุกคนรู้จักกันดีในฐานะของ SCP ศูนย์ ศูนย์ แปด ครับสารชนิดนี้มีโครงสร้างที่ซับซ้อนเป็นอย่างมากครับมันคือโปรตีนที่มีอนุภาคขนาดเล็กมีโครงสร้างที่คล้ายกับริบบิ้นที่ บิดเป็นเกลียวพันกันไปมาอย่างยุ่งเหยิง ส่งผลให้มันเป็นการยากครับที่จะนำมันเข้าไปสู่กระบวนการวิเคราะห์โครงสร้าง ถ้าหากเรามองด้วยตาเปล่าเนี่ยสารพรีออนชนิดนี้จะมีลักษณะเป็นกลุ่มควันสีขาว หรือเหมือนกับแก๊สปกติทั่วไปเลยครับ ซึ่งเราไม่สามารถสังเกตถึงความผิดปกติด้วยตาเปล่าได้ แต่ถ้าหากว่ามีบุคคลใดบุคคลหนึ่งสูดดมมันเข้าไป มันจะทำปฏิกิริยากับบุคคลนั้นทันทีครับ SCP ศูนย์ ศูนย์ แปด นี้ถูกจัดให้อยู่ในคลาสยูคลิดซึ่งตัวอย่างของมันนั้นถูกจัดเก็บเอาไว้ในชื่อของ จี ทู ข้อมูลการวิจัยของมันนั้นถูกจัดเก็บเอาไว้เป็นความลับระดับสูงครับ ซึ่งบุคลากรระดับ สี่ เท่านั้นที่สามารถเข้าถึงได้ การวิจัยโครงสร้างของ SCP ศูนย์ ศูนย์ แปด นั้นมีวัตถุประสงค์เพื่อป้องกันการผลิตสารในลักษณะนี้ในอนาคต ซึ่งเขาประเมินแล้วว่ามันอาจจะนำไปสู่ภัยพิบัติของมวลมนุษยชาติครับ ทีนี้เรามาดูลักษณะจำเพาะของ SCP ศูนย์ ศูนย์ แปด กันครับ ซึ่งลักษณะสำคัญสำคัญของมันนั้นก็มีดังนี้ครับ หนึ่ง คือมันสามารถติดต่อได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ สอง คือมันสามารถทำให้ผู้ติดเชื้อนั้นตายได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่นกัน สาม การติดต่อของมันนั้นง่ายมากครับ มันสามารถติดต่อผ่านทางเมือกหรือว่าสารหรือของเหลวต่างๆในร่างกายครับ สี่ คือมันสามารถดำรงอยู่ได้ครับ โดยที่ไม่ต้องอาศัยปัจจัยของน้ำแล้วก็อากาศเลยครับ พูดมาถึงตอนนี้แล้วเนี่ยนิกก็เชื่อว่าน้องๆหลายคนก็คงที่พอจะรู้กันใช่ไหมครับ ว่าเจ้า SCP ศูนย์ ศูนย์ แปด นี้มันก็คือเชื้อไวรัสซอมบี้นั่นเองครับ คราวนี้เข้าใจแล้วใช่ไหมครับว่าทำไมนี่ถึงบอกว่ามันถึงมีโอกาสที่จะเป็นไปได้ครับ อันนี้เนี่ยนิกก็ไม่ได้เพ้อเจ้อนะ นี่คิดว่าเรื่องอะไรพวกนี้มันสามารถเกิดขึ้นได้จริงๆครับ อาจจะไม่ได้น่ากลัวเหมือนในหนังหรือว่าใน movie หรือในเกมที่เราเคยดูเคยเล่น แต่ว่ามันอาจจะมีเชื้อไวรัสแบบนี้ที่สามารถเกิดขึ้นได้จริงๆ เพราะว่าในธรรมชาติของเรานั้นมันซับซ้อนครับ ถ้าหากว่าใครที่มีข้อสงสัยว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง หรือว่ามันเคยมีมาแล้วจริงๆหรือเปล่าเนี่ยนี่เคยทำวิดีโอไว้นะครับ ก็สามารถคลิกไปดูได้ที่ลิงก์ครับผม กลับเข้ามาที่เรื่องราวของ SCP ศูนย์ ศูนย์ แปด ครับ ความน่าสยดสยองของเชื้อไวรัสตัวนี้เนี่ยถ้าจะให้อธิบายกันง่ายๆนะครับ ผู้ติดเชื้อนั้นจะมีอาการเหมือนกับซอมบี้ เหมือนที่เราเคยเห็นกันในหนังแล้วก็ในเกมครับ การแสดงอาการของผู้ติดเชื้อนั้นค่อนข้างเร็วมากครับ เร็วจนเหมือนกับว่าเราแทบจะไม่สามารถควบคุมได้เลย อาการหลักๆของผู้ติดเชื้อหลังจากที่ได้รับเชื้อจาก SCP ศูนย์ ศูนย์ แปด ไม่ว่าจะเป็นจากทางการกัดหรือว่าจากการสูดดมแก๊สเข้าไปนั้น อาการหลักๆจะมีดังนี้ครับ โดยเริ่มแรกครับผู้ติดเชื้อนั้นจะมีอาการคล้ายกับไข้หวัดใหญ่ มีไข้ขึ้นสูง รวมถึงสภาวะสมองเสื่อมอย่างรุนแรงในระยะเวลาต่อมาครับ หลังจากนั้น ยี่สิบ ชั่วโมงครับ จะเข้าสู่สภาวะที่อันตรายแล้วก็น่ากลัวที่สุด เนื่องจากผู้ติดเชื้อนั้นจะเข้าสู่สภาวะโคม่า มีภาวะสมองตายครับ ซึ่งจะถูกตีความว่าผู้ติดเชื้อนั้น เสียชีวิตไปแล้วครับ ในส่วนของร่างกายนั้นก็จะเริ่มมีการเน่าเปื่อยให้เห็นอย่างรวดเร็ว เซลล์ผิวหนังแล้วก็เซลล์กล้ามเนื้อเนี่ยจะเริ่มตายไปทีละส่วน แต่ว่าเนื้อเยื่อเหล่านั้นเนี่ยมันจะทำหน้าที่เหมือนเดิม แถมยังมีความยืดหยุ่นสูงมาก นั่นหมายความว่ามันมีความทนทาน เป็นผลมาจากเซลล์เม็ดเลือดแดงที่มีออกซิเจนไหลเวียนสูง การไหลเวียนของเลือดในร่างกายนั้นก็จะช้าลงครับ กล้ามเนื้อเนี่ยจึงมีความแข็งแกร่งแล้วก็ทนทานมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ถึงแม้ว่าระบบสมองเนี่ยจะถูกทำลายไปแล้ว แต่ว่ากล้ามเนื้อเนี่ยยังคงทำงานเหมือนเดิมครับ มันสามารถยืน เดินหรือว่าวิ่ง แล้วก็กัดกิน ตามสัญชาตญาณเดิมที่ยังหลงเหลืออยู่ การเผาผลาญพลังงานของมันก็อยู่ในระดับต่ำครับ จนสามารถทำให้ผู้ที่ติดเชื้อนั้นอยู่ในสภาพร่างกายที่เน่าเปื่อยนานได้ถึง สิบ ปีเลยทีเดียว กระสุนปืนแล้วก็อาวุธพื้นฐานนั้นไม่สามารถทำอะไรกับร่างกายที่แข็งแรงแล้วก็ทนทานของมันได้มากเท่าไหร่นัก เพราะว่าเลือดของมันนั้นมีความเข้มข้นมากยิ่งขึ้น เหมือนกับยางหรือว่าซีเมนต์ ซึ่งมันจะมีการตอบสนองที่รวดเร็วต่อเสียงแล้วก็กลิ่นของสิ่งมีชีวิต จะเข้าไปกระตุ้นให้มันนั้นสามารถเคลื่อนไหวไล่ล่าได้รวดเร็วยิ่งขึ้นครับ มีหลักฐานที่บ่งบอกว่า SCP ศูนย์ศูนย์แปด นั้นไม่ได้เป็นสารที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เชื้อแปลกประหลาดที่เรียกว่า จี ทู นี้ถูกค้นพบตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งแทนที่จะมีการทำลายเชื้อที่เป็นอันตรายนี้ทิ้ง แต่ว่ากลับมีการเจรจาต่อรองให้เก็บเชื้อนั้นไว้ ซึ่งผู้ที่ดูแลเชื้อตัวนี้อยู่ก็คือรัสเซียนั่นเองครับ ถึงแม้ว่าทางสถาบันนั้นจะพยายามเก็บเรื่องราวการวิจัยของเชื้อนี้ไว้เป็นความลับ แล้วก็พยายามศึกษาวิจัยมันในพื้นที่ที่ยากต่อการเข้าถึง แต่ว่าจากบันทึกของ SCP นั้นพบว่าเคยมีเหตุการณ์การรั่วไหลของเชื้อ SCP ศูนย์ศูนย์แปด มาแล้วครับ ซึ่งนี่ก็คือหนึ่งในเหตุการณ์ที่สยองขวัญทำให้ขนลุกมากที่สุดในประวัติศาสตร์ขององค์กร ถ้าหากว่าเพื่อนๆกับน้องๆเนี่ยนึกไม่ออกว่ามันสยองขวัญแค่ไหน บรรยากาศของมันเนี่ยคงไม่แตกต่างอะไรจากเชื้อไวรัสซอมบี้ที่ระบาดในแลบวิจัยของหนัง Resident Evil เพราะจากการรั่วไหลของ SCP ศูนย์ศูนย์แปด นั้นส่งผลให้บุคลากรภายในสถาบันนั้นติดเชื้อเป็นจำนวนมาก ใครที่ทำงานในองค์กรนี้มันแบบเสี่ยงจริงๆครับ อยากรู้ว่าคนที่ทำงานในองค์กรเนี้ยเขาได้เงินเดือนเท่าไหร่ถึงจะแบบว่ายอมที่จะเอาชีวิตของตัวเองไปเสี่ยงกับอะไรที่มันแบบเหนือธรรมชาติแล้วก็เป็นอันตรายนะครับ ว่าไหมครับ ว่ากันว่าผู้ที่ติดเชื้อส่วนมากเนี่ยจะเป็นบุคลากรที่น่าสงสารที่สุดนั่นก็คือบุคลากรคลาส ดี ครับ เหตุการณ์ที่เลวร้ายนี้ส่งผลให้มีการส่งทีม Mobile Task Force Beta เซเว่น เข้ามาระงับการแพร่เชื้อนั้น และนั่นครับทำให้องค์กรนั้นทราบว่าผู้ที่ติดเชื้อที่แปรสภาพเป็นซอมบี้จะสามารถทำให้ตายได้อย่างถาวรด้วยการโจมตีหรือว่าการทำให้ศีรษะหรือสมองของพวกมันเสียหายครับ เหตุการณ์ในครั้งนั้นเนี่ยการยับยั้งการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสซอมบี้นั้นเป็นไปอย่างยากลำบากครับ แต่ว่าในที่สุดก็สามารถหยุดยั้งการระบาดของซอมบี้ในสถาบันได้ หลังจากนั้นเนี่ยจึงได้มีการส่งทีมเชี่ยวชาญเกี่ยวกับการกักกันเนี่ยเข้ามาดูแลพื้นที่ แล้วก็ป้องกันการแพร่ระบาดอีกในอนาคต รวมถึงให้ทีมวิศวกรนั้นเข้ามาดูปรับปรุง แล้วก็ดูแลโครงสร้างของพื้นที่กักกัน ให้มีคุณสมบัติและก็สภาพแวดล้อมที่เหมาะกับการ กักเก็บวัตถุที่อันตรายนี้ไว้ได้อย่างปลอดภัย ซึ่งก่อนการกักกันนั้นก็ได้มีการเก็บตัวอย่างของสาร จี ทู นี้เอาไว้ในการวิจัย ต่อในอนาคตครับ หลังจากที่จัดการทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนั้นทางสถาบันก็ได้มีการประเมินมาตรการการกักกันที่เพิ่มเติมของ SCP ศูนย์ศูนย์แปด ไวรัสซอมบี้นี้ ซึ่งมาตรการนั้นก็มีดังนี้ครับ SCP ศูนย์ศูนย์แปด นั้นมีความเป็นอันตรายทางชีวภาพเป็นอย่างมาก มีการอนุมัติให้ใช้มาตรการการกักกันทุกอย่างกับมัน เรียกได้ว่ามีวิธีไหนที่หยุดยั้งหรือว่ากักกันมันได้ก็ไฟเขียวครับ สามารถทำได้ทุกอย่าง ทั้งการเผาทำลาย รวมถึงการใช้รังสีก็จะถูกนำมาใช้ในกรณีที่เหตุการณ์นั้นเป็นเหตุการณ์ทางการเมืองแล้วก็กองทัพ ซึ่งความรุนแรงนั้นอาจส่งผลให้มีการทำลายอาคาร หรือว่าการตัดไฟในบริเวณนั้น ในส่วนของบุคลากรหรือว่าใครก็ตามที่ออกมาจากสถานที่ในอาคารหรือว่าในพื้นที่ที่ติดเชื้อ จะต้องถูกกักกันเพื่อดูอาการเป็นเวลาถึง สี่ เดือนครับ และหากมีการละเมิดใดๆเกิดขึ้น มาตรการการเผาทำลายแล้วก็การฉายรังสีจะต้องถูกนำมาใช้ในทันที เรียกได้ว่า SCP ศูนย์ศูนย์แปด นั้นเป็นสิ่งที่มีความอันตรายมาก เนื่องจากถ้าหากว่ามันหลุดออกมานั้น มันสามารถแพร่กระจายได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็นำไปสู่หายนะของโลกได้ไม่ยาก แต่อย่างไรก็ตามครับ ภายใต้ความน่ากลัวนั้นเนี่ยทางองค์กรนั้นพบว่ามีอยู่สิ่งหนึ่งครับที่สามารถยับยั้งการแพร่เชื้อแล้วก็การรักษาผู้ที่ติดเชื้อได้ น้องๆรู้แล้วใช่ไหมครับว่ามันคืออะไร ลองคอมเมนต์บอกก่อนที่นิกจะเฉลยครับ ติ๊กตอก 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 สิ่งนั้นนั่นก็คือ SCP ห้าศูนย์ศูนย์ Panacea หรือว่ายาวิเศษครับ เรารอดแล้ว จากข้อมูลเนี่ยเขาบอกว่ายาตัวนี้เนี่ยมันสามารถรักษาผู้ที่ติดเชื้อได้ไม่ว่าผู้ที่ติดเชื้อนั้นจะอยู่ในระยะไหนก็ตาม แต่เดี๋ยวก่อนครับแอะพอแต่ปุ๊บทุกคนก็จะแบบอะไรอีกอะประเด็นก็คือว่ายาตัวนี้นั้นเนี่ยมันมีจำนวนเหลืออยู่ที่ไม่มากแล้วครับ ดังนั้นเนี่ย เราก็ต้องให้กำลังใจกับทางองค์กร SCP ครับ ให้เขาศึกษาโครงสร้างศึกษาวิจัยยาตัวนี้ แล้วก็ผลิตยาตัวนี้ออกมาเพื่อที่จะรักษาเราในอนาคต ถ้าหากว่าไอ้เจ้าเชื้อไวรัสซอมบี้นี้นั้นมันสามารถหลุดแล้วก็แพร่กระจายออกมาครับ ขอให้อย่าถึงวันนั้นเลยเถิด อ่ะและนี่ก็คือเรื่องราวของ SCP ทั้งหมดในวันนี้ครับ กับเรื่องราวของ SCP ศูนย์ศูนย์แปด ไวรัสซอมบี้ที่ทุกคนอยากฟังครับสำหรับ Spooky มันนี้ก็ยังคงมีเรื่องราวของความน่าขนลุกความน่ากลัว มาเล่าให้กับน้องๆฟังอีกหลายเรื่องเลยครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งวันศุกร์นี้ครับ กับรายการ Scary Top List ครับผมน้องๆจะได้พบกับพี่นิตาครับ ไม่ได้เจอพี่นิตานานเลยนะครับ ซึ่งพี่นิตานั้นจะมี สิบ อันดับเรื่องราวของ เออ ไม่บอกดีกว่า แต่มันเกี่ยวข้องกับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในคืนวันฮาโลวีนครับ สยองขวัญมากๆ ใครที่เป็นแฟนของพี่นิตา หรือว่าใครที่ชื่นชอบการจัดอันดับเรื่องราวน่ากลัวเนี่ยก็ห้ามพลาดวันศุกร์นี้นะครับสำหรับวันนี้ครับนิกแล้วก็รายการ SCP Story นั้นก็คงต้องขอลาไปก่อนครับ และพบกับรายการ SCP Story ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าครับผม วันนี้นั้นบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ